ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะเราก็จะมารีวิวของกินกันซึ่งอร่อยมากๆเลย ก็คือนม เอ่อนมสดนะคะ จากร้านมนนมสดก็เพื่อนแม่เราซื้อมาให้นะ กินไปเยอะมากเลยกินคนเดียวได้ก็ขวดประมาณนี้ ไหนดูซิไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะโปรดแช่ตู้เย็นภายในห้าชั่วโมงก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ นี่นะมนนมสด เราจะลองกินให้ดูกันก็พอดีไม่มีหลอดนะ ขออนุญาตนะคะ จื้อ อร่อยมากเลยนะก็ มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะ เราจะไม่กินนม ยี่ห้อ เอ่อ ไม่บอกยี่ห้อละกันนะคะ ก็จะกินเป็นบางยี่ห้อเนาะ อันนี้ก็แบบ ถูกใจมากเลย อร่อยมากๆเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะ อย่า dislike นะ บ๊ายบาย